กุ้งสุธิราช แจ้งข่าวน้องสาว วิรดาวงศ์เทวัญ ป่วยไข้เลือดออกชนิดรุนแรงอยู่ในขั้นวิกฤต ขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น หลายคนรู้จักกันดีสำหรับ กุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญ นักร้องลูกทุ่งนักแสดงและนักแสดงลิเกชื่อดัง ซึ่งล่าสุดทางด้านกุ้งสุธิราชแจ้งข่าวผ่านทางอินสตาแกรม @กุ้งสุธิรัตน์น้องสาว วิรดา วงศ์เทวัญกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลป่วยโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรงอยู่ในขั้นวิกฤต ด้านคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับช่วยกันส่งกำลังใจ โดยทางด้านกุ้งสุธิราชเผยว่าถึงแฟนๆวงเทวัญทุกคนนะครับอยากแจ้งให้ทราบว่า เนื่องจากตอนนี้น้องวิพินวดีภูวะรุ่งเรืองหิรัญ วิรดาวงศ์เทวัญกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เพราะโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรงอยู่ในขั้นวิกฤต เข้ารับการรักษาตั้งแต่เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 66 ตอนนี้ยังนอนไม่รู้สึกตัวกุ้งและครอบครัว อยากบอกกับแฟนๆทุกคนได้ทราบตรงกันและขอกำลังใจให้น้องวิพินวดีภูวะรุ่งเรืองหิรัญ จากแฟนๆที่รักน้องวิทุกคน ทั้งนี้กุ้งและแม่ขออนุญาตแจ้งผ่านสื่อนี้ครับอาจจะไม่ได้ตอบกลับแฟนคลับทุกคน เนื่องจากกุ้งและแม่อยากขอเวลาและระยะให้เราได้มีสมาธิในการให้กำลังใจน้องและการรักษาตัวในครั้งนี้ ขอจงช่วยภาวนาให้น้องวิพินวดี ภูวะรุ่งเรืองหิรัญกลับมาด้วยเถิด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นสักครั้งด้วยเถิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนางฟ้าแห่งวงเทวัญ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักน้องสุดหัวใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสองพี่น้องวงเทวัญ @วิราดาวงทีแวน